สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hello Sunday นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสัญลักษณ์ตัวนี้ มันคือสัญลักษณ์อะไรทำไมขับไปแล้วมันดับไป มันคือสัญลักษณ์ของอุณหภูมิของหม้อน้ำครับ ไอ้ที่มันติดเนี่ยก็คือ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ยังไม่ร้อนนะฮะ ถ้าเกิดมันดับไปก็คืออุณหภูมิเนี่ยมันจะสูงกว่า 60 องศา มันก็จะดับไป เป็นปกตินะครับ อันเนี้ยไม่น่ากลัวถ้ามันติดแล้วมันก็ดับ แต่ที่น่ากลัวก็คือถ้ามันขึ้นเป็นสีแดง ถ้ามันขึ้นเป็นสีแดงนะครับผม แสดงว่าอุณหภูมิเนี่ย มีความร้อนประมาณ 110 ขึ้นไป ผิดถูกยังไงผมไม่แน่ใจนะครับผม ถ้ายังไงก็ ลองคอมเมนต์บอกกันดู อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ ดูคร่าวๆมามันน่าจะเป็นประมาณนี้ นะฮะ ประมาณ 110 องศา มันจะขึ้นเป็นสีแดง แสดงว่าอุณหภูมิหม้อน้ำของเราเนี่ย น้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำของเราเนี่ย มันร้อนนะฮะ ให้ทำการจอดพักรถนะฮะ ในที่ที่ปลอดภัย ก็พอมันขึ้นสีแดงแล้วก็หาพื้นที่ที่แบบ ถ้าเกิดตอนคืนก็คงจะเป็นปั๊มนะฮะ ไม่พ้นปั๊มหรอก แต่ถ้าเป็นตอนสว่างเนี่ยก็ดูว่าตรงไหนมันปลอดภัยบ้างอะไรอย่างนี้ฮะ พอเสร็จแล้วจอดรถเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งดับเครื่องนะฮะ รออุณหภูมิมัน เย็นลงสักหน่อยนึง เย็นลงกว่าเดิมสักหน่อยนึงสัมผัส แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร อังๆนะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ดับไปแล้วครับผม ก็อุณหภูมิก็จะเกิน 60 องศาแล้ว ประมาณนี้ ประมาณ 60 องศามันก็จะดับไป ครับผม ก็ พอดับเครื่อง พอจอดรถเสร็จ อย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับผม รออุณหภูมิมันเย็นลงสักหน่อยนึง เพื่อป้องกันมือเราร้อนด้วยครับ พอจับฝากระโปรงแล้วมันก็จะร้อน อันนี้ก็ช่วย safety ได้ พอเสร็จแล้วสักพักประมาณ 10 นาทีก็ได้ครับ 15 นาทีแล้วก็ดับเครื่อง ดับเครื่องเสร็จแล้วก็เปิดฝากระโปรงทิ้งไว้ ให้เครื่องมันเย็นลงไปอีก ก่อนที่จะทำการเช็คต่อไปก็คือมันเป็นสาเหตุที่เป็นเพราะอะไรครับ พัดลมไม่หมุนหรือเปล่า หรือว่าหม้อน้ำรั่ว อันนี้ก็ มันมีหลายสาเหตุนะครับผม อันนี้ผมว่าให้ช่างเช็คจะโอเคกว่า ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจใช่ไหมครับ ว่ามันเกิดที่อะไรเราไม่รู้ เราก็ อาจจะขับสตาร์ทรถขับต่อไปได้ พอเครื่องมันเย็นแล้วนะครับผม สตาร์ทรถแล้วก็ขับต่อไปได้ แต่ แนะนำนะครับผมใช้ความเร็วต่ำกว่า 60 โดยประมาณนะฮะผม แล้วก็ปิดแอร์ เปิดกระจกจะดีกว่า เพื่อเป็นการแบบยืดระยะทางให้เราไปถึง อู่หรือศูนย์ ซ่อมได้ ได้ทันท่วงทีอะฮะโอเค ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะผมถ้าเกิดมันขึ้นสีเขียว ก็คืออุณหภูมิอยู่ที่60องศาต่ำกว่า เอาใหม่นะฮะถ้าเกิดมันขึ้นสีเขียวก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า60องศาถ้ามันดับไปแสดงว่าอุณหภูมิเนี่ยมันปกติแล้วมันก็เลยดับไปถ้ามันขึ้นสีแดงอันนี้คือระยะอันตรายก็คืออุณหภูมิจะสูงกว่า110องศาให้ทำการหาที่จอดรถและทำการเช็คนะฮะโดยทั่วไปประมาณนี้ถ้า ผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากรบกวนกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ